เดี๋ยว
ครับ ครับ ก็วันนี้คุณหมอนกำลังทำอะไรอยู่ครับ
วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไร กำลังบึ้มมาครับกำลังบึ้มเซิร์ฟตัวเองอยู่
เออ ดีมาก
อ่าที
ตอนนี้
เอ็นที
ก็ค้างอยู่หน้าสกายกำลังค้างอยู่นี่ไม่รู้จะทำอะไรดี นั่งอ่านขณะพูดไปก็นั่งอ่านหนังสือไปเนี่ยตอนเนี้ย
เออแล้วแต่
อ่านอ่านไม่ใช่หนังสือเรียนนะหนังสือการ์ตูนหนังสือ
พรุ่งนี้เราไปโรงเรียนนี่
หนังสือเล่นเนี่ยหนังสือชื่อหนังสือก็ไม่ไม่ spoil ดีกว่าไม่ ต้อง spoil ต้อง spoil เอ้ยไม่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 บอกไม่บอก ไม่บอกดีกว่า
มีคนมาถามในคลิปหนูนะครับ ว่าหนูอยู่ที่ไหนอยู่หนูอยู่โรงเรียนอะไรหนูเป็นคนอะไรหนูเป็นคนเหนือหรือเปล่าหนูเป็นคนยังไงหนูเป็นคนยังไงทำไมไม่อัดคลิปบ้าง
มีคนทัก
เออ
มีคนทักสกายมาเนี่ย
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะ สุปราณีศักดิ์สิริกุล เอ้ย เผลอ
เฮ้ยมันเล่นสกายด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เล่นเฟซมันเชื่อมถึงสกายครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเผลอพูดชื่อไปแล้ว <laughs> ยังไงคนดูก็คงอ่านออกกันอยู่แล้วแหละนะ ปิดไปปิดไป
โสดประมาณกระปิบกระปายกระปิ
เขาทักมาว่าไม่นอนเหรอ ยังไม่นอนครับ ยังไม่นอน ไม่งั้นก็
พรุ่งนี้วันเด็กเราชอบวันเด็กอยากให้วันเด็ก
พรุ่งนี้ก็ใกล้ถึงก็ที่อัดนี่ก็จริงๆก็มาอัดเล่นๆนะ
สอง
พอดีนึกขึ้นได้ว่าใกล้ถึงงานวันเด็กพอดี เออ
คลิปนี้เราจะยาวยันถึง
เดี๋ยววันเสาร์ค่อยยาวงานวันเด็กนะ
คือ
เดี๋ยวจะหยุดคลิป หยุดหยุดอยู่บ้านรอเลย เดี๋ยวอัดอัดงานวัน
บุ้มบ๊อบ
เด็ก
ได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ
รอเพลงสาม
ฟังนะ อุ้ยแหลกเวอร์ โอ้โหโกง
เดี๋ยวจะหยุด
รีบแบบ
งานวันเด็กเลยหยุดมา
เอ้ยระวังเพลงว่า
หยุดมาอัดคลิปให้เลยเนี่ย เดี๋ยวหาเกมดีๆหนุกๆมาอัดให้นะ ก็
เดี๋ยวเขามา
เด็กปีงานวันเด็กปีนี้ก็อายุแก่ขึ้นอีกปีนึงแล้ว มาขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เดี๋ยวเขามา
แล้วนะ ก็ คนหลายๆคนก็คงจะแก่ขึ้นอีกปีนึงนะ ก็คงจะดีรู้สึก
เราเด็กขึ้นอีกปีหนึ่ง
ฮะ
อ๋อของเราเด็กขึ้นอีกปีหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
อ๋อของเราหน้าเด็กไง
อ๋อ แล้วเด็กจริงอ่ะ
เออจริง
เออเออดีมาก
เฮ้ย มีคนถามมาใน YouTube เขานะว่าเฟซพี่ชื่ออะไรสกายพี่ชื่ออะไรเออพี่มีพี่มีกาลิน่าไหมพี่ชอบใครพี่พี่อายุเท่าไหร่พี่พี่ชื่อจริงชื่ออะไรพี่ พ่อแม่ชื่ออะไรพี่อยู่จังหวัดอะไรพี่อยู่โรงเรียนอะไร
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เขาจะถามไปเอาโล่ใช่ไหมครับ
เขาตอบได้คำ
ถามแม่งทุกเรื่อง
เขาตอบได้คำเดียวเลย เขาตอบคำว่าโรงเรียนนะ เราอยู่โรงเรียนรัฐบาล แล้วเขาอยากรู้ว่ามันถามไปหาพระแสงหาอะไรวะ แล้วมีคนมาทักในเฟซดิพี่พี่ผมเป็นแฟนคลับพี่เลยนะ ทำไม
เออ
พี่ทำไมพี่ทำแบบนี้ทำไมพี่ไม่อัดคลิปสักทีเออ เขาขอบอกเลยว่า อืม มันเรื่องของเรานะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมีเวลาไปเรียนบ้างถูกไหมล่ะ เออ เราไม่ได้มีเวลามานั่งอัดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ อ้าวน้องไปโรงเรียนปะล่ะน้องก็ไปถูกปะล่ะ เออ อย่างเงี้ย แล้วมีคนทักเฟซมาบอกว่าพี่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 ทำไมพี่ทำแบบนี้แล้วทำไมพี่ไม่ตอบเฟซผมโอ้ยิงว่ะเฮ้ยเรา ก็บางทีอะฟ้าแกเป็นไหม แก แกปล่อยเฟซแบบ สมมติแกเล่นในโทรศัพท์อย่างเงี้ย แล้วแกปล่อยเฟซไว้ปะล่ะ
อืมอืม
นั่นแหละ
รู้สึก
แล้วก็คน
รู้สึกว่าตอนนี้ คุณหมอนี่ สู้กับอาเบะอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมได้ยินเสียง
<laughs>
ตอนนี้ได้ยินเสียงโครงกระดูกดังแกรบแกรบแกรบ
หนูเขาบอกได้คำเดียวเลยนะว่าเขาอยู่โรงเรียนรัฐบาลชื่อโรงเรียนอนุบาลมงนาราอุทิศอยู่จังหวัดพิจิตรไม่บอกบ้านเลขที่บอกเฮ้ยทำไมไม่บอกบ้านเลขที่วะโหย
บ้านเลขที่อยู่ในทุ่งนาครับเพราะงั้นบอกไม่ได้ <laughs> เหมือนรูปประจำตัวเขาเนี่ยอยู่ในทุ่งนากับควายสองตัว
แล้วก็มีคนมาถามว่าเฮ้ยบ้านพี่อยู่ที่ไหนบ้านพี่เป็นยังไงเขาเขาบอกเลยว่า
ก็เหมือนคนปกติ
เขาบอกเลยว่าบ้านพี่อ่ะอยู่บนดินอยู่ใต้ท้องฟ้าแน่นอนครับไม่มีบ้านใครอยู่บนท้องฟ้าหรอกครับ
อ๋อมีนะมีนะ
ไม่ต้องเล่นเลยแก
มีนะ คนคนพวกพี่เลนอะคนพี่เลนอะ อยู่อยู่ก็อยู่ใต้ท้องฟ้าจริงๆนั่นแหละแต่อยู่สูงกว่าคนอื่น
อืมอืมอืมคงไม่เล่นกับแกละ
ซูเปอร์แมน ตอนนี้แอะเป็นไง
โรงเรียนไดฟุกุ
จะไปเข้าเหรอ
พี่เขามา
ก็จะแนะนำตัวนะว่าอยู่โรงเรียนอะไร สวัสดีค่ะชื่อฟ้า อยู่โรงเรียนสาธิตมนนเรศวร
อย่าเวอร์ว่ะ
อายุสิบห้า
อันนั้น
หน้าตาสวยค่ะ ฉลาดด้วยนะ
อันนั้นเขาอยู่มัมัธยมไม่ใช่เหรอเราเพิ่งอยู่ประถมไม่เหรอ
แล้วไม่บอกเขาทำไมอ่ะ
ความสุข เออเขาบอกความลับส่วนตัวของฟ้านะคะฟ้ามีแฟนแล้วค่ะ
อ่ะยังไม่มี
โอ้ไม่ต้องมาเนียนว่ะ
เขาบอกห้ามห้ามห้ามบอกคนดู ยังยังยังไม่มี
อ่ะเหรอ
เออไม่ไม่ไม่บอกไม่งั้นเดี๋ยวคนดูตกลง
เฮ้ย มีคนมาเม้นถามเขาพี่พี่
เขาบอกว่าถ้าเราแบบ อันนึงเขาบอกว่าถ้าเรา แบบคนดูเยอะขนาดไหนอะสมมตินะเป็นผู้ชายสมมติเราเป็นผู้ชายแล้วอัดนะแบบเสียงหล่อเงี้ยเออคือฟ้านี่ไปติดตามคนผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแบบเสียงหล่ออ้ายชอบมากเลยอะแบบดูคลิปเขาทุกวันอะคือแบบดูตั้งแต่เขาอัดครั้งแรกยันแบบคลิปคลิปคลิปแบบปัจจุบันสุดอะอืมดูซ้ำไปซ้ำมาจนแบบวันหนึ่งรู้เขามีแฟนเลิกดูเลย
เฮ้ยฟ้า ฟ้า
<laughs> ก็ดูนะแต่คือดูน้อยลง
คลิปนี้เรา เราจะตั้งชื่อคลิปว่าคลิปมาบ่นล้อเล่นไอ้วันนั้นอะ
วูดดี้เกิดมาคุย
บ้าไม่ได้ดูเว้ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วทำไมต้องมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเราด้วยล่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันอยู่แล้วนี่เราไม่ได้เป็นพ่อไม่ได้เป็นย่าเป็นไม่ได้เป็นอยู่เป็นเป็นตาอะไรกันนี่เออเห็นนะอุ้ยกินเนื้อซอมบี้เผาเลย
โอเคครับ งั้นชื่อคลิปนี่เดี๋ยวรอให้ผู้ชมลุ้นกัน เดี๋ยวก็คงเห็นกันเองแหละ เดี๋ยวเขียนไป เดี๋ยวผู้ชมก็คงเห็นนะครับ
ไม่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 ใช่ไงก็คือว่ามีคนมาเม้นถามเขาในคลิปยูทูบเขาพี่ครับคลิปพี่ชื่ออะไรครับคลิปพี่ครับ YouTube พี่ชื่ออะไรครับเออพวกมึงรู้กันแล้วแล้วพวกมึงจะถามกันทำไมครับน่ะแล้วพวกมึงมาดูคลิปคุณได้ยังไงครับอย่างเงี้ยเห็นปะล่ะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวจะยาวเป็นที่โรงเรียนเลย
แล้วสรุป YouTube แกชื่ออะไร ยังไม่เคย ยังไม่เคยไปดูเลยนะครับ ก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ
ไม่บอกครับ
เอาโห เดี๋ยวสืบค้นเอาเองก็ได้มีเส้นด้วย
แต่พรุ่งนี้ไปบอกพรุ่งนี้โรงเรียนเรามีจัดงานวันเด็ก
ใช่
ก็ได้เราจะแต่งแบบชุดราตรีสโมสรแบบแบบยังไง
อืม
ชุดราตรีแบบห้อยท้ายแบบยาวเป็นห้าหกเมตรมีคนถือชายกระโปรงให้
ความ <laughs> โอ้โห ความฝันของ
ไม่ได้อย่างนั้นหรอกจริงๆอ่ะไม่ได้อย่างนั้นหรอก
ความฝัน เอ้ย เรื่องจริงอ่ะ คือแค่ใส่กางเกงเจเจเดินไปโรงเรียน
แล้วแกจะลงเมื่อไหร่เนี่ยเนี่ย
คลิปก็กะจะลง
วันนี้
ถ้าเป็นไปได้ก็ลงวันนี้แหละ แต่ถ้าไม่ได้ก็คงลงพรุ่งนี้นะครับ ก็รอดูกันได้
พรุ่งนี้เรา
ก็น่าจะประมาณวันเสาร์ละมั้งที่จะลงอ่ะ ประมาณวันเสาร์ไม่ก็อาทิตย์เนี่ยแหละคลิปเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ก็ลงวันศุกร์นี้แหละนะ ก็ขอให้โชคดี เพราะวันศุกร์นี้อาจจะดึกหน่อยกว่าจะได้ลงไง
เออ
กว่าจะแปลงไฟล์อะไรอย่างงี้อีก ก็คงจะวันเสาร์
ก็ ก็จะก็อุ้ยเห็นเนื้อ
ความฝัน
ไอ้
ความฝันที่อัดคลิปคือแบบอยากแบบอยากอัดสักตอนจริงๆอยากอัดตอนอายุสิบห้า สิบห้าขึ้นเงี้ยเออแบบเหมือนแบบคนอัดส่วนใหญ่เขาจะอัดตอนอายุไม่ก็คือแบบเด็กเกินมันก็คนดูคงจะไม่ถึงกับมีเยอะอะไรมากมายไง
ฟ้าเขาเห็นยอดวิวของแกนะหืมเยอะมากเลยว่ะเจ็ดวิวเงี้ยกี่ไลค์รู้ปะ
เออ ก็เขาไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แบบ
สองไลค์อย่างเงี้ย
professional เท่าไหร่เรื่องนี้ไงแบบไม่ค่อยได้ลงอ่ะ เกมไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาว่าง
อันนี้อาจจะ ยอดวิวเลยก็ได้
นั่งปั่นวิวเองเลยนะเนี่ย
ก็เดี๋ยวไอ้พนันอ่ะไอ้เซนอ่ะเดี๋ยวไอ้ที่ เออ ไอ้คนดูคงจำกันได้นะที่ฟ้าที่ฟ้าอัดแขกเชิญที่เป็นซับเอวิ่งดีเอวิ่งอ่ะ
เคยลงอัดกับคุณเซนแล้วก็กันอยู่ด้วย
เออคือว่าไอ้คนไอ้สองคนนั้นมันก็เพื่อนอ่ะ ถามว่าถามว่าฟ้าพี่ฟ้ากับพี่หมอนรู้จักกันทาง YouTube เหรอครับเปล่าครับ
รู้กันในชีวิตจริงเลยเนี่ย
เออ เออพวกเราอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วตอนนี้มันแล้วก็ตอนนี้รู้จักบ้านกันเพราะมัน ได้ทำงานด้วยกันไงเข้าใจปะ
อ่าแล้วคือแบบหม่อนนะเป็นเพื่อนของเพื่อนสนิทของพี่เพื่อนของเพื่อนยังไงก็เรียกว่าเพื่อนนะ
มันก็เป็นเพื่อนกันไงเข้าใจปะมันเป็นเพื่อนแล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสงสัยพี่มันสงสัยพี่มันกับพี่ฟ้าสงสัยเป็นเพื่อนสนิท
พี่เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
บอก
แม่งมามาเม้นมาเม้นมาเม้นว่าในเฟซเขาว่าว่า เฮ้ยทำไมแกทำแบบนี้ทำไมแกเป็นแบบนี้ทำไมอย่างเงี้ยหนูไม่อยากฟังแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตอนนี้ตอนนี้ เราเปิดเฟซไว้หนูก็หลับแล้วเราก็ไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยค่ะคนดูก็หาว่าเราหยิ่งเฮ้ยทำไมไม่ตอบวะเดี๋ยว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 แค่
อืม แล้วเกิดแบบว่าตอนนั้นเราแบบเปิดเฟซค้างไว้แล้วไปอาบน้ำอะไรเงี้ยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยเงี้ยกลับมาอีกทีโอ้โกรธเฉยเลยอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย
บ้านแกมีหน้าปากซอยด้วยเหรอวะ
ฮะไม่มีอ่ะมีหน้าปากซอยนะแต่ไม่มีก๋วยเตี๋ยว
บ้านบ้านแกมีแต่หน้า เออพอดีว่าบ้านเราอยู่ไกลจากอินเทอร์เน็ตล้อเล่น
บ้านคุณเธอไม่มีซอยไงบ้านอ้วนมีซอย
บ้านเขาไม่มีซอยอ่ะ
ซอยผักได้เลยนะเนี่ย
บ้านเขา บ้านเขามีซอยแหละซอยกว้าง ถามว่าพี่อยู่ที่ไหนเออถามว่าพวกมึงจะรู้ไปหาอะไรกันครับ
รู้ก็มาไม่ได้หรอกครับ
เออพวกมึงรู้จักจังหวัดพิจิตรกันไหมมึงก็ไม่รู้มึงจะรู้ไปทำไม
รู้ไปพ่อแม่อนุญาตให้มาไหมถามแค่นั้น
อ่ะบอกคำเดียวเราอยู่จังหวัดพิจิตรอำเภอบางมูลนาก
อ่ะ
ไม่บอกบ้านเลขที่
อยู่บ้านนอกอะอ่ะจบไหม
อ่ะเออจบไหม ถามว่าทำไมพี่ไม่อัดทำไมพี่ไม่อัดเกม Minecraft สักทีทำไมพี่ไม่อัดเกม Subway ทำไมพี่ไม่อัดเกม
ทำไมพี่ไม่อัด
ทำไม
จี ที เอ
ทำไมพี่ไม่อัด จี ที เอ ทำไมพี่ไม่อัด Headshot ทำไมพี่ไม่อัดนู่นอัดนี่ทำไมพี่ไม่อัด จี ที เอ ทำไมพี่ไม่อัด เอออะไรวะ
พอ
ทำไม อะไรวะ
ใครจะไปอัดได้หมดวะ
ทำไม ทำไมพี่ไม่อัด The Sims มั่งวะเออขอบอกเลยนะคะตอนนี้เราจะไม่อัด The Sims แล้วเพราะว่า The Sims ลบแล้วเพราะว่ามันหนักเครื่องนะ
The Sims นี่กินสเปกมากเลยนะแถมเล่นแบบมัน The Sims นี่ไว้สำหรับเล่นเล่นเป็นซีรีส์มากกว่าไงมันเล่นนาน
เออ พวกแก ทำไมว่ามีคนมาเม้นด่าในไอ้คนนั้นเขาอีกนะว่าว่าพี่พูดไม่เพราะเลยแม่ผมไม่ให้ฟังเลยเห็นเนี่ยเออมึงมีปัญ
คุณครับสร้างมาให้สนุกครับ
มึงมีปัญญาเก็บตังค์ซื้อเออ หูฟังไหมคะ หรือไม่แน่ไม่แน่มึงก็ไม่ต้องฟังมึงก็ไปฟังของพี่กายกับพี่เอ็ม
ไม่มี
Channel นั่นนะ
เออ แล้ว spoil ไปทำไมเนี่ย
โอ้ยไอ้ที่
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ช่างหัว
หูฟังนี่แค่ร้อยร้อยกว่าบาทเองร้อยสองร้อยเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อก็ไม่ต้องไปทำอะไรกินแล้วครับพี่
หูฟังแกเท่าไหร่
เขาแค่ร้อยเก้าเก้าเองถูกจะตาย
ไม่ ไม่แก
เขารวมกันอะหูฟังกับไมค์อะ
เห็นเปล่าเขายังเขายังให้พันนั้นกว่าแกเลยเขายัง เขายังแพงกว่าแกเลยเขาตั้ง
ของแกแยกหูฟังไมค์ไง
เขาตั้งสองร้อยสองร้อยเห็นไหมสองร้อยเขาอาจจะเสริมคุณค่าแบบแหมแบบแบบ อัดเสียงได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ้าวค่ะ จริงๆก็กะจะชวนพี่มาช่วยอัดด้วยนะพี่เป็นคนขี้อายบอกว่าไม่มีไมค์มีไมค์แค่ตัวเดียวเออน้องก็เห็นใจอยากให้พี่อัดด้วยก็เลยอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อไมค์ให้พี่พอซื้อปุ๊บพี่ก็ไม่ยอมอัด
เข้าใจปะคนมันมันเด็กรักเรียนนะพอเราเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดเฟซค้างไว้มีเหรอครับมีคนมาเล่นเฟซตอนบ่ายสองเหรอครับมีคนมาเล่นเฟซตอนบ่ายโมงเหรอครับฮะตอนบ่ายโมงของวันจันทร์วันอังคารเราก็ต้องอยู่ที่โรงเรียนกันหมดใช่ไหม
เออยกเว้นเด็กเด็กเด็กเรียนโดดเรียนเนี่ยแหละครับ
เนี่ยเราจะเอ่ยชื่อนะเออ ไอชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ละ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงชื่อพูดมาเลยวีรกรรม
ไอคนนั้นจำได้ไหมไอคนคนนั้นน่ะ
จะไม่ได้อ่ะ
ไอทิกอะ ไอทิกอะ
อ๋อเออชื่อแพทริกนะครับอยู่ห้องเดียวกันเหมือนกันเนี่ยอยู่โรงเรียนอนุบาลเลย
เข้าใจปะ มันชื่อแพท พวกคุณ ที่ใครได้เห็นคลิปนะคุณไป search หาในเฟซแล้วว่าแพทริกอินดี้
ใช่คุณ
คุณเจอมันเลยนั่นแหละคือโฉมหน้า
น่า
หน้าตามันหน้าตามันอาจจะหล่อนะแต่ว่าใจแม่งโห
นิสัยแม่งเร็วมาก
เฮ้ย นั่นนะ แหมแล้วใครนิสัยดีกว่าแกมั่งนะ ใครวะใครดีกว่า
อย่างเขาเนี่ยแม่พามาเกิด
เขามีผับใต้บ้านด้วย
ฮะ
เขามีผับใต้บ้านด้วย
อ๋อปลูกผัก
ผับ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 
อ๋อ พัพยาล้อเล่นล้อเล่น มีดิสโกเทคไหม
เฮ้ยฟ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเคลียร์นะเว้ย
เออจ้าจ้าจ้า
ก็วันนี้มันวันพฤหัสถูกไหมล่ะแล้วใครมั่งล่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ใครไม่ไปโรงเรียนมั่ง
เออจริงๆว่าจะไม่ไปนะถ้าไม่มีงานวันเด็กพอดีมันกินฟรีไงอยากไป
วันเด็กมันฟรีหมดอะเข้าใจปะ
เออใครไม่อยากใครไม่ไปโรงเรียนก็เออก็ได้แต่ว่าจะไปกินฟรีอ่ะเอ้าเคฟฟรีไอติมฟรี
เออแต่ไม่ได้ตุ๊กตาฟรีเข้าใจปะ
ไม่เป็นไรตุ๊กตาเต็มบ้าน
พรุ่งนี้เอาของมาแลกกันปะล่ะ
แล้วก็อะไรอ่ะพวกตุ๊กตาเหรอ
ไม่ไม่ไม่ no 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 เลย ไอเซนตอนที่คุณคงจำเออคุณผู้ชมคงจำได้นะคะตอนที่คุณเซนกับคุณกันมาอาจเป็นแขกรับเชิญอะของคุณฟ้า
ใครใครไม่รู้จักก็มาดูซะนะเยอะๆเลยคนจาก
นั่นแหละ
คนจากที่ดูคนหมอนนะมานี่ให้หมดเลยนะโอเคนะ
โอ้เชี่ยละ ไอการอะมันอยู่ทนงแล้วมันอะมาทำงานบ้านไฟฟ้า
เออรู้สึกมีปัญหาแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องไปแล้วนะโอเคครับก็
ไปไหน
ต้องต้องปิดต้องปิดคลิปแค่นี้นะเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟ้าแป๊บขอเบรกไว้ก่อนขออีกห้านาทีแป๊บหนึ่ง
เอองั้นเดี๋ยวมาเด้อหม่อนฝากพูดแทนเขาด้วยเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ขอพัก จะไปไหนอะ ไปไหน
ไปทำธุระส่วนตัวนิดนึง
ให้เวลาห้าวิ เห็นก็ไอ้คนการคุณการ Channel นะคะก็คือว่าคุณการเซนไอ้การอะมันอยู่ทนงแล้วก็ไอ้เซนอะมันอยู่บ้านน้อยแล้วทีเนี้ยมันอะ มาอัดคลิปกับไอ้ฟ้าอย่างเงี้ยแล้วคุณบอกเฮ้ยใครเสียงสวยจังเสียงสวยจังเออถามว่ามันเสียงสวยตรงไหนคะแล้วตอนที่มันขำมันขำมา <laughs> ปล่อยมันสิคะมันจะขำมันก็ปล่อยมันสิคะแล้วนะคะ อีฟ้ามันอะไรอย่างเงี้ย เออ หนูดัดตับไหม้หมดนะ เห็นไหมล่ะตอนนี้ถามว่าเล่นเกมอะไรอยู่เล่นเกมไหมครับแล้วทำไมพี่ไม่อัดไหมครับเพราะว่า กล้องมันเสียเข้าใจป่ะ กล้องมันเสีย กล้องมันเสียเข้าใจป่ะกล้องในคอมเข้าใจป่ะ มีใครมั่งที่แบบกล้องไม่เสีย ฮะ น้องเหรอ น้องก็ไม่เสียหรอทำไมน้องไม่มาฟังอะไรอย่างนี้มาหรอฮะ เอออย่างเงี้ย เออทำไมอ่ะ ทำไมทำไมน้องไม่เป็นคนมาอัดเองบ้างอ่ะ เออรู้ไหมว่ามันเหนื่อยขนาดไหนเวลาอัดอะเห็นไหม ฮะ เออแล้วมีคนบอกว่าให้อัดอัดอัดอะไรประมาณเนี้ย เข้าใจปะคนก็ต้องมีเวลานะ อย่างเงี้ยเราเพิ่งลงคลิปไปประมาณ ห้านาทีอย่างเงี้ย แล้วกำลังเล่นเฟซอยู่ติ้งติ้งติ้งมาในคลิปบอกว่า บอกว่าทำไมพี่ ทำไมพี่ไม่ทำไมพี่ไม่อ่านต่อนะครับทำไมพี่ไม่ลงต่อนะครับ เออแล้วก็มีเวลาเหนื่อยของเรามาเวลาน้องอ่านน้องเหนื่อยปะล่ะอ่ะน้องไม่เคยอ่านน้องไม่เคยเหนื่อยเออแล้วพี่เนี่ยอ่านอ่านแล้วพี่เคยเหนื่อยไหมพี่ก็เคยเหนื่อยพี่เคยบ่นสักคำไหมพี่ก็เคย ไม่บ่นสักคำน้องอยากได้ พี่จัดให้ แต่รอเป็นนะครับ รอครับรอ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  เข้าใจไหมครับ
ค่ะค่ะขอโทษที่ไปนานหน่อยพอดีเมื่อกี้เพิ่งบอกไปตอนเริ่มตอนก่อนเริ่มคลิปนะคะว่าไปติวมาก็พี่โมโหหน่อยนึง ปล่อยให้นั่งเขียนกระดานเล่นตั้งนาน
ไม่ใช่ฟ้าฟ้าแล้วพอจบคลิปเสร็จอย่างเงี้ยเราเราจะเปิดมาฟังต่อได้ไหม
ก็ได้ก็ได้
เฮ้ยแล้วแกลองเปิดให้เขาฟังก่อนได้ไหม
เดี๋ยวส่งไปให้ก็ได้มั้งน่าจะส่งได้
ไม่ อย่าเพิ่งส่ง ไม่ส่งนะฟ้าเดี๋ยวเขาไปดูใน YouTube เอง
โอเคจ้ะงั้น
อย่าเพิ่ง ไม่น่าอย่างเงี้ยที่เราบอกไปอย่างเงี้ยค่ะที่ได้ยินเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะคะที่พูดเดี๋ยวผู้ดีเขาโกรธนะคะผู้ดีเขาผู้ดี
พวกผู้ดีไม่ต้องมาเข้านะพวกโลกสวย
เออ เออพวกเราสวยนะคะ พวกนี้คือเรียกว่าพวกที่ไม่มีสีสันในชีวิตอ่ะ เอ้ย
พวกโลกสวยที่ว่ามาเม้นเม้นด่าว่าบอกทำไมคุณพี่ถึงพูดหยาบจังเงี้ยทำไมแบบอยากถามว่าคุณต้องการอะไรจากสังคมครับ
เออพวกโลกสวยอะ เออฟ้าเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราก็มาเล่นนะคะด้วยกันเพราะว่า คนจะได้รู้ไงว่าแกสร้างบ้านที่ไมน์คราฟเป็น
สร้างเป็นนะแต่ไม่สวย
พวก เออ คำว่าอย่างเงี้ยเออทำไมแกไม่ว่ามึงอ่ะเอออย่างเงี้ย มีคนมาขอนะคะขอว่าพี่อัดอัดใส่ห้องพี่ได้อัดห้องพี่ได้ไหม ผมอยากดูห้องพี่อ่ะเออไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นห้องส่วนตัวถูกปะล่ะห้องส่วนตัวมันก็ต้องมีของส่วนตัวเยอะดิ
อัดทีนี่ห้องรกมากเลยอะไม่กล้าอาย
เออ ละ น้องน้องกล้าแหละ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  แกเปิดคลิปให้เขาฟังเลยได้ไหมแบบแกไม่ต้องปิดไมค์อ่ะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เสร็จคลิปเลยนะครับ
แปลงไฟล์
ยังไม่ได้แบงดูก่อนแบงไฟได้แต่ว่า ตอนนี้ยังอัดอยู่ไง
ก็คนที่คนที่คนที่ดูไอ้คุณฟ้าชาแนลบ่อยก็จะรู้อะไรแต่คนที่ดูเราบ่อยก็จะรู้อะไร แล้วก็มีแต่คนด่าเราว่า ทำไมพี่พูดหยาบอ่ะมึงมีปัญญาซื้อ มึงมีปัญญาซื้อ มึงมีปัญญาซื้อหูฟังไหมอ่ะ ถ้ามึงมีปัญญาซื้อหูฟังงั้นมึงก็ซื้อสิซื้อสิแม่แม่มึงจะได้ไม่ต้องมาด่ามึง
มันก็ต้องมีหลุดกันมั่งอ่ะแบบบางทีแบบแมงมุมมาเงี้ยเล่นไมน์คราฟอยู่แมงมุมมาตกใจบอกเฮ้ยเชี่ยเงี้ยมันก็ต้องมีหลุดกันมั่งบ้าล่ะ
เออฟ้าเห็นฟ้าได้ยินเสียงเขาชัดป่ะแต่อย่างเงี้ย
ได้ยินแกได้ยินเขาชัดปะเหมือนเสียงเขาขาด
เห็นไหมล่ะบอกแล้วแล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะอย่างเงี้ย ทำไมพี่ไม่อัดห้องพี่ทำไมพี่ไม่อัดตัวหนังสือต้นเรียนหนังสือพี่มั่งอะไม่อยากอัดเข้าใจว่าความสุขความสุขไม่อัดไม่อัดเป็นไรป่ะ
แล้วก็ห่วงสเปคคอมพวกพี่บ้างนะขี้เกียจไปล้างคอม
เออแล้วทีเนี้ยบอกแค่เพิ่งลงคลิปไปแค่ประมาณห้าห้านาทีมั้ง แค่ลงคลิปไปประมาณห้านาทีอะ มีคนมาเขียนเม้นต์ใน ในคลิปแล้วว่าพี่ทำไมไม่อัดอีกทำไมไม่อัดอีกขอเวลาไปซื้ออะไรกินหน่อยได้ไหม
มึงก็ต้องอัดวันเว้นวันบ้าง
ขอ เออผมบอกประมาณ แต่อย่างอย่างเมื่อวานก่อนเนี้ยเราอัดไปอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่ลงได้ลงอ่ะแล้วคนบอก แล้วเราอัดไปเมื่อปีที่แล้วแล้วเราลงไปเมื่อปีที่แล้วพี่ทำไมไม่ลงสักทีอ่ะทำไมพี่ไม่ลงสักทีอ่ะ เออ ความสุขค่ะอยากลงเมื่อไหร่ก็ลงนะนะเข้าใจ
ใจ
อืม งั้นวันนี้ขอจบคลิปนี้เออ
ค่ะ
คนถามมีคนถามชื่อนะชื่ออะไร
แล้ว
เออไอ้ฟ้าบอกดิ
ฮะ
ไอ้ฟ้าบอกดิ
ก็ชื่อฟ้าไงเขาอะส่วนหม่อนก็
ชื่อเขาชื่อเขา
ก็แพรวาแสงอิน
เฮ้ยจะบอกชื่อจริงเพื่อ
สปอยสปอยสปอย ก็เมื่อกี้เป็นชื่อปลอมนะไม่ใช่ชื่อชื่อหม่อนหรอกนะคะคนนี้เขาชื่อหม่อนค่ะ
มี แล้วก็
ซึ่ง ชื่อจริงเมื่อกี้เป็นชื่อของพี่สาวอัวเอง นะ
แล้วก็ขอความกรุณาอย่างหนักนะคะ กับคนที่เออ กับคนที่เออมาเม้นเรานะคะขอความกรุณานะคะอย่าเม้นค่ะ อย่าเม้นนะคะเฮ้ยทำไมไอ้แกหอนวะ
อะไรมันหอนอะไม่เขาปะ
เออไม่แกอะ
ปกติอัดทีไรไม่เคยหอน
อะไร
สงสัย วิญญาณร้ายมาแน่เลย
ตอนแรก เขาไปดูสเปรย์เอวิ่งดีเอวิ่งอะเขาเห็นสเปรย์แกอะ อยากจะตบแกมากเลยว่ะ
ทำไมอะ
ไออยู่ดีๆของไอ้กันนะนะอยู่ดีๆมันก็ปึ๊กอยู่ดีๆมันก็แบบหยุดอะอยู่ดีๆมันก็หยุดอะเข้าใจปะ
เออ
ไม่แก
เฮ้ย
แล้วอะ น้องแกน้องแกอะ
อ๋อที่ว่ามาแบบฮ่าฮ่าฮ่าอ้าอ้าอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวจับกินตับเลย
อันนั้นคลิปหลุดคลิปหลุด พยายามห้ามแล้วน้องน้องน้องมันวิ่งเข้ามาช่วยไม่ได้
คลิปหลุดไหม เออ บอกชื่อเราแล้ว เราอยู่ปออะไร อ่ะ เดี๋ยวจะมาเรียงเนาะ
อ่ะ มหนึ่ง
ถามตอบ อย่างนี้นะ เราอยู่ปหก
มหนึ่ง
ปหก
โอ้อีกแค่สองเดือน
เราอยู่โรงเรียนอนุบาลบางมุนาคราชอุทิศ เราอยู่อำเภอบางมุนาค เราอยู่จังหวัดพิจิตรนะ เออ รู้แค่นี้ก็คงพอแล้วมั้ง
เออ
พี่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวตามมาถึงบ้าน พี่แล้วถาม แล้วไอ้ที่ลงคลิปไปที่บอกว่าจะไอ้พนันสกุชชี่อ่ะ เรา cancel แล้ว แล้วบอกว่า เฮ้ยทำไมพี่ไม่ขายสกุชชี่สักทีอะถึงอยากซื้ออย่างเงี้ย เออ ก็อยากขายแหละ แต่ไม่มีเวลาขาย เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบทำอะไรกันนี้ถึงไหมเนี่ย ใช่ปะล่ะ
อืม
เฮ้ย แกไม่เคยอ่านหนังสือเลยไงหรอ
เขาอ่านนะ
เออแม่น่ะแหม เออ ขอบอกอย่างหนึ่งค่ะ ฟ้ามีแฟนแล้วค่ะ
อ่ะ
เจ้าตัวยังไม่รู้เนี่ย แกมีแฟนแล้วอะ
หรอ
แหม แล้วไอ้คนที่นั่ง เอ่อ ข้างหน้าแก
คนนั้นมันหมาอันนั้นไม่ใช่คน
โอ้ แล้วทำไมเล่นกันแบบ อือหือ
ก็หมากับเจ้านายไง
ไม่รู้ว่ามี ไม่ ไม่มีอะไรทำในมาครับเลย
เออ
ไม่สามารถนอนได้เพราะมี monster โอ้ยง่ายๆค่ะ
ออกไปฆ่ามันเลย
ถ้ามี monster อยู่ข้างในแล้วกด อี เอ็กซ์ ซี แล้วเรากดตัวเลือก ไอ้พนันนะ ถ้าใคร
พิกฟู
ถ้าใครเป็นโหมดภาษาไทยนะ แล้วเราก็เลือกเป็นโหมดปลอดภัย แล้วเราก็เลือกง่าย เห็นไหมล่ะ อย่างเงี้ย คนเก่งเขาเล่นกัน
เออ
monster อยู่ใกล้เคียงอยู่
พูด ง่ายๆก็คือโกง
เออ น่านอนแล้ว
เออ
เออ พรุ่งนี้วันเด็กพวกเราต้องแสดงนะคะ พรุ่งนี้หน้าตาแบบ จะแบบทุเรศ
ทูเรสเลย
คำมันต้องใช้คำว่า
แหกตาตื่นไปโรงเรียน
อันนั้นก็เวอร์ไปละ แหมแกบอกจะจบคลิปสักทีทำไมไม่จบวะ
เออจริงๆอ่ะ
กี่นาทีแล้วเนี่ยกี่นาทีแล้ว
พรุ่งนี้ก็จะไม่ไปนะเนี่ยงานวันเด็กอ่ะเห็นแก่อาหาร
กี่นาทีแล้วเนี่ย
เออสามสิบครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนี่ย
เออ ออกเลย
โอเคงั้นก็
บ๊ายบาย
ขอเดี๋ยวเราจะมีหาเวลาว่างพร้อมกันมาอัดกับด้วยกันอีกนะ
บ๊ายบายครับ
ค่ะแค่นี้ค่ะ
เออฝากคน ฝาก ฝาก ฝากไอ้ ฝากคนที่เป็นไอ้มนันเราด้วยนะ บอกว่า เออ ขอเวลาพักหน่อยนะคะ น่ะ บ๊ายบาย
ช่วงนี้คุณฟ้าก็คงไม่ได้อัดนะโอเคค่ะบาย